สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงนะคะ ในช่อง Yimsuay Channel วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอันตรายจากการจัดฟันแฟชั่นค่ะ ช่วงนี้นะคะหมอก็ได้เห็นข่าวนะคะในโลกออนไลน์เยอะแยะเลยเกี่ยวกับการจัดฟันแฟชั่นนะคะ มีโฆษณาตามสื่อต่างๆมากมายทั้งใน Facebook นะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดเกี่ยวกับอันตรายหรือว่าข้อเสียจากการจัดฟันแฟชั่นกันค่ะ การจัดฟันนะคะก็เป็นเทรนด์ที่เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นไทยเป็นอย่างมากนะคะ แต่สำหรับเด็กต่างชาติเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเด็กต่างชาติจะไม่ชอบการมีเหล็ก แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นไทยแล้วเนี่ยร้อยละแปดสิบเลยค่ะ ที่อยากมีเหล็กนะคะ แล้วก็อยากจะมีสียางต่างๆนะคะ สีสันในช่องปากเวลายิ้มก็จะได้เห็นเป็นสีต่างๆสวยงามค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่นะคะก็มักจะคิดว่าการจัดฟันที่จะต้องมาพบกับทันตแพทย์จัดฟันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ก็เลยไปหาทางเลือกอื่นที่เขาเรียกกันว่าจัดฟันแฟชั่น ซึ่งจะเป็นการจัดฟันหรือว่าติดเครื่องมือโดยไม่ใช่ทันตแพทย์ค่ะโดยที่วัยรุ่นนะคะอาจจะยังไม่ทราบถึงข้อเสียของการจัดฟันแฟชั่น ว่าอาจจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพฟันและสุขภาพช่องปาก หรือในบางคนอาจจะกระทบถึงการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าสุขภาพร่างกายได้เลยทีเดียวค่ะ การจัดฟันแฟชั่นนะคะก็คือการที่ คนที่ไม่ใช่หมอฟันนะคะ ไม่ใช่ทันตแพทย์ทำการติดเครื่องมือจัดฟัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เครื่องมือจัดฟันอันนี้เนี่ยถูกมาตรฐานตามที่กระทรวงกำหนดหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีการใส่ลวดแล้วก็ใส่ยาง คือจะมีลักษณะที่เหมือนกับจัดฟันโดยคุณหมอเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูอันตรายจากการจัดฟันแฟชั่นกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือการจัดฟันแฟชั่นก็จะมีการเคลื่อนฟันกันจริงๆนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเรามีการติดอุปกรณ์หรือว่าติดเหล็กใส่เส้นลวดแล้วก็รัดยางไปที่ฟันเนี่ยก็จะมีแรงในการเคลื่อนฟันจริงๆค่ะ คราวนี้นะคะอันตรายจากการที่มีการเคลื่อนฟันจริงๆโดยที่ การแปะไอ้เครื่องมืออันนี้ค่ะไม่ได้ทำโดยคุณหมอ นั่นแปลว่าองศาการแปะหรือว่าตำแหน่งที่แปะไอ้ตัวแบร็กเก็ตอันนี้ค่ะก็จะมีผลต่อการเคลื่อนฟันมากๆ ซึ่งถ้าผู้ที่ไม่มีความรู้ความชำนาญในการจัดฟันเนี่ยมาแปะอุปกรณ์เนี้ยที่ฟันของเราก็แปลว่าฟันของเราเนี่ยก็จะถูกเคลื่อนไปในทิศทางที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ค่ะอย่างที่เห็นกันบ่อยๆนะคะ ในเคสคนที่จัดฟันแฟชั่นมานะคะ ก็จะสังเกตว่าฟันเนี่ยเรียงเป็นหน้ากระดานเลยค่ะ นั่นแปลว่าเกิดจากการที่ คนที่ไม่ใช่คุณหมอฟันนะคะทำการติดอุปกรณ์จัดฟันแล้วก็ใส่เส้นลวด ซึ่งบางครั้งเนี่ยเส้นลวดที่ใส่เนี่ยเราก็ไม่รู้อีกว่ามันคือเส้นลวดอะไรนะคะ ที่พบบ่อยๆเลยก็จะเป็นลวดที่มันเป็นเส้นตรง ก็จะทำให้ฟันของเราเนี่ยไม่ได้เรียงโค้งเป็นตัวยูสวยงาม แต่ว่าจะเป็นเส้นตรงหน้ากระดานมาเลยค่ะ อันตรายข้อที่สองนะคะ ก็คือฟันผุค่ะ เนื่องจากว่าอย่างที่ทราบนะคะ เวลาคนที่จัดฟันเนี่ยก็จะมีเครื่องมือในช่องปากค่อนข้างเยอะ ทั้งตัวแบร็กเก็ตเส้นลวดแล้วก็ตัวยาง ถ้าเราไม่ได้รับการดูแลรักษาความสะอาดอย่างถูกวิธี ก็จะทำให้เกิดฟันผุได้ทั้งปาก ซึ่งถ้าเราจัดฟันแฟชั่นนะคะ คนที่เขาทำการจัดฟันให้เราเนี่ยเขาก็จะไม่ได้แนะนำหรือว่าไม่ได้สอนวิธีการดูแลเครื่องมือหรือว่าดูแลความสะอาดในช่องปากของเราได้อย่างถูกวิธีค่ะ ก็จะไม่เหมือนกับที่คลินิกคุณหมอนะคะ อันตรายข้อที่สามนะคะ ก็คือโรคเหงือกค่ะ ก็สอดคล้องกันกับข้อเมื่อกี้นะคะ พอคนที่ติดเหล็กมีลวดแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ดูแลความสะอาดเลยนะคะ ปล่อยทิ้งไว้นานๆ ก็จะทำให้เกิดเป็นโรคเหงือก มีหินปูนเกาะเยอะนะคะนอกจากเป็นโรคเหงือกแล้วบางครั้งรุนแรงถึงขนาดฟันโยกนะคะ หรือว่าในบางเคสเนี่ยพอเวลาจะมาถอดเครื่องมือจัดฟันแฟชั่นออกเนี่ยก็จะมีฟันบางซี่ที่โยกมากจนต้องถูกถอนออกไปค่ะ อันตรายข้อที่สี่นะคะ ก็เกิดจากการระคายเคืองของตัวอุปกรณ์ที่แปะเข้าไปที่ฟันของเรานะคะ อาจจะเนื่องจากวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ได้ว่ามาตรฐานนะคะ หรือว่าเกิดจากตำแหน่งที่ติดเข้าไปเนี่ยไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองในช่องปาก หรือว่าเป็นแผลในช่องปาก เป็นแผลเรื้อรังได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นอกจากอันตรายที่จะเกิดเฉพาะในฟันหรือว่าในช่องปากของเรา ในบางครั้งก็อาจจะอันตรายถึงกับชีวิตได้นะคะ อย่างเช่น ตัววัสดุที่ใช้มันอาจจะมีสารประหลอดหรือว่าสารหนูทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ หรือว่าไตเสียนะคะ เป็นมะเร็งได้ บางเคสเคยมีข่าวนะคะว่ามีการเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเนื่องจากการจัดฟันแฟชั่นค่ะสรุปนะคะ หมอไม่แนะนำนะคะให้ไปทำการดัดฟันแฟชั่นนะคะ ถ้าคิดว่าอยากจะมีเครื่องมือจัดฟันจริงๆ และฟันของเรามีปัญหาจริงๆ ก็แนะนำว่าควรจะปรึกษากับทันตแพทย์จัดฟันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการรักษาให้ถูกวิธี เราก็จะมีเหล็กจัดฟัน แล้วฟันเราหลังจากที่จัดเสร็จก็จะสวยงาม แล้วก็มีสุขภาพในช่องปากที่ดีค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้หมอด้วยนะคะ ในช่อง Yimsuay Channel ค่ะ